สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์นะฮะ ขวามือก็เป็นห้าง เอ็มคอเทียนะฮะ ส่วนซ้ายมือก็เป็นห้าง เอ็มโพเรียมนะฮะ ไม่ใช่ Imperial นะครับ เอ็มโพเรียมนะฮะ ถ้า Imperial ก็จะมี 2 สาขาก็คือ Imperial World ลาดพร้าวกับ Imperial World สำโรง ซึ่งเป็นห้างสมัยยุค 90 นะครับ ถ้า Imperial สำโรงก็นั่งรถไฟฟ้า BTS ต่อไปได้นะฮะ ไปลงที่สถานีสำโรงนะฮะ ซึ่งเป็นสถานีที่เชื่อมกับสายสีเหลืองด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานคริสต์มาสที่ เอ็มคอร์เทียนะฮะ แล้วก็เอ็มโพเรียมสำโรงด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีอากาศที่หนาวเย็นนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 ธันวาคมแล้วนะฮะ จริงๆก็จะมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ วันที่ 25 เพราะว่าวันที่ 25 ก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับ แต่ว่าวันอาทิตย์แล้วก็วันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ ก็ติดฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวนะฮะ จนถึงดึกก็เลยขอตัวพัก1วันนะครับ ตรงนั้นก็เป็นห้างเอสโซเฟียนะฮะ เป็นห้างเปิดใหม่นะครับ มีอีเกียด้วยนะฮะ ก็เป็นอีเกียสาขาที่ 3 นะครับ สาขาแรกก็คือบางนา สาขาที่ 2 ก็คือบางใหญ่นะฮะสองสาขาก็นั่งรถไฟฟ้าไปได้นะครับ 3 สาขาด้วยนะฮะ ทั้ง 3 สาขาก็อยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยนะฮะ ถ้าบางนาก็นั่ง BTS ไปมี shuttle bus นะฮะ ส่วนสาขาบางใหญ่ก็นั่งสีม่วงไปนะครับ ลงสถานีตลาดบางใหญ่นะฮะ ส่วนสาขานี้ก็นั่ง BTS มาได้ลงพร้อมพงษ์นะครับ ต้นคริสต์มาสสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะที่นี่ก็มีหลายต้นนะฮะ แต่ว่าต้นนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็มีต้นไม้สวยๆให้ได้ถ่ายรูปนะครับ ต้นไม้ที่ประดับไฟนะฮะ ก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะฮะ ในช่วงบรรยากาศของคริสต์มาสและปีใหม่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินข้ามไปฝั่งของ เอ็มโพเรียมนะฮะ ก็มีสกายวอล์กเดินเชื่อมกันเลยนะครับ ก็สามารถเดินเชื่อมกันได้สบายๆนะครับ ขวามือนี่ก็มีซุ้มคริสต์มาสของ UOB ให้ได้ถ่ายรูปนะฮะ น้องๆหนูๆน่าจะชอบกันใหญ่นะครับ ซุ้มนี้นะฮะ ก็มีต้นคริสต์มาสหลายต้นเลยทีเดียวนะครับทุกคน นี่นะครับ ห้างเอสโซเฟียนะครับ ห้างเปิดใหม่นะฮะ มีอีเกียด้วยนะครับ เป็นสาขาที่ 3 นะครับ มาได้นะฮะ ตรงนี้ก็มีต้นไม้นะฮะต้นไม้ พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ เอาจริงๆเดินสกายวอล์กตรงนี้เอาจริงๆก็ดูร่มรื่นแล้วก็สบายตานะครับยิ่งอากาศหนาวเย็นแบบนี้ด้วยนะฮะก็ยิ่งร่มรื่นแล้วก็สบายตานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าห้างเอ็มโพเรียมนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงไปข้างล่างนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับร้านขายกระเป๋านะฮะก็เป็นพวกสินค้าแบรนด์เนมนะฮะ ราคาก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลิฟต์แก้วนะฮะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับรอบนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงลิฟต์แก้วดีกว่าเนาะทุกคน จะพาลงไปข้างล่างนะครับ รู้สึกว่าจะมีป้ายโฆษณาติดอยู่นะฮะเป็นสติกเกอร์นะครับอาจจะเห็น วิวข้างนอกไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นชั้น G นะฮะชั้นกราวนะครับ ตรงนี้เหมือนมีน้ำพุด้วยนะฮะเป็นน้ำตกจำลองนะครับ แล้วก็มีร้านขายพวกเครื่องสำอางแบรนด์เนมนะฮะตรงนี้ แต่ว่าวันนี้มีเวลาจำกัดนะฮะจะถ่ายเฉพาะโซนที่เกี่ยวกับคริสต์มาสเท่านั้นนะฮะอาจจะไม่ได้พาเข้าไปลึกนะครับข้างล่างก็เป็น ชั้นจอดรถใต้ดินนะฮะชั้น B นะครับนี่นะฮะน้ำตกนะครับ สวยๆนะฮะ มีต้นไม้ด้วยนะครับต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ดูแล้วร่มรื่นสบายตาดีนะฮะสำหรับคนที่มาเดินห้างนี้นะฮะเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับน้ำตกนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารนะฮะ แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะฮะก็เป็นร้านขายขนมหวานนะฮะ มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ ขวามือนะครับซ้ายมือก็เป็นร้านขายพวก นาฬิกานะฮะ ของในห้างนี้ก็เป็นของแบรนด์เนมล้วนๆเลยนะฮะ ก็ไม่มีปัญญาที่จะ แตะนะฮะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูต้นคริสต์มาสข้างล่างแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็มีลิฟต์แก้นะฮะสำหรับคนพิการนะครับ เป็นลิฟต์แก้ที่ขึ้นไปบนสกายวอล์คของ BTS นะฮะสำหรับ คนพิการที่จะไปใช้บริการรถไฟฟ้า BTS นะครับ แต่ว่าเหมือนเขาปิดอยู่นะฮะไม่ให้ใช้นะฮะปิดปรับปรุงนะครับ นี่นะครับต้นคริสต์มาสต้นนี้นี่แหละฮะที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะมีไฟหลากสีสวยๆนะครับ นี่นะฮะ เป็นของธนาคาร UOB นะครับ ก็มีเหมือนนางฟ้านะฮะ ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นถนนสุขุมวิทนะฮะ ขวามือก็ไปทางอ่อนนุชบางนา ออกสมุทรปราการนะครับหรือว่าออกต่างจังหวัดก็ได้นะฮะมุ่งสู่ภาคตะวันออกไป ชลบุรีฉะเชิงเทรา จันทบุรีตราดระยองนะครับ ซ้ายมือก็เข้าเมืองนะฮะไปพารากอน ไปนานาอโศกได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะ เข้าประตูฝั่งนี้นะฮะทางนี้ทางออกนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูสวนลอยฟ้าในฝั่งของ เอ็มคอเทีย นะฮะ เพราะว่าบรรยากาศก็คล้ายๆกับประเทศสิงคโปร์เลยนะครับทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆสิงคโปร์ก็เป็นประเทศหนึ่งที่พื้นที่น้อยนะครับเขาถึงเลยนิยมทำสวนลอยฟ้ากันนะครับ เป็นสวนสาธารณะบ้างนะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีต้นคริสต์มาสนะครับทุกคนนี่นะฮะต้นคริสต์มาสนะฮะ ทางเดินตรงนี้ก็มีพรมแดงปูเอาไว้นะฮะ เหมือนเราเป็นซุปตาหรือว่าแขกพิเศษ VIP นะฮะที่ได้รับเชิญมาเดินพรมแดงในงานกาล่าเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นธรรมเนียมนะฮะในวงการบันเทิงที่เซเลบระดับประเทศก็ดีนะฮะหรือว่าระดับโลกก็ดีว่าที่ว่า เมื่อมีการเปิดตัวหนังหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรนะฮะก็จะต้องเดินพรมแดงนะครับมาในงานกาล่านะครับ นี่นะครับต้นคริสต์มาสต้นที่ใหญ่ที่สุดนะฮะอยู่ที่ห้างเอ็มคอเทียนะครับ ล้อมรอบด้วย 4-5 ต้นเลยนะฮะก็มีหลายต้นนะฮะที่อยู่ล้อมรอบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าข้างในดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะพาไป ดู สวนลอยฟ้าที่ห้างเอ็มคอเทียนะครับ เข้ามาก็เจอกับต้นคริสต์มาสด้วยนะครับทุกคนหลายต้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของ สวนลอยฟ้านะฮะ มาแล้วยังไงยังไงก็ต้องมาณจุดๆนี้นะครับ เพราะว่าผมเองก็มาแค่ปีละครั้งนะฮะ อาจจะมาแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ เพื่อมาถ่ายงานคริสต์มาสนะฮะ เพราะว่าตารางของผมเองเอาจริงๆก็ไม่แน่นอนนะครับ พอเข้ามาในห้าง เอ็มคอเทียร์ นะฮะเราก็จะสังเกตเห็นพวกร้านขายของแบรนด์เนมนะฮะพวกกระเป๋าเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายนะครับ ข้างบนมียูนิโคลด้วยนะฮะทุกคน ชั้นนี้ก็เป็นพวกร้านขายเสื้อผ้าหมดเลยนะครับ ชื่อร้านซาร่านะฮะ ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อนะฮะ ข้างบนก็เป็นร้านยูนิโคลนะฮะ ยูนิโคลทั้งแถบเลยนะครับ เสื้อผ้ายูนิโคลนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนเสื้อผู้ชายนะฮะตะกี้เป็นโซนเสื้อผู้หญิงนะครับ ช่วงนี้เสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวขายดีนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปต่อนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าจะหนาวไม่กี่วันเองนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าหลังคริสต์มาสอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ ปีใหม่ด้วยนะฮะ ก็จะไม่หนาวแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะฮะที่ปีนี้หนาวน้อยนะฮะปีที่แล้วเอาจริงๆยังหนาวเยอะนะฮะแล้วก็หนาวยาวด้วยนะครับ ก็หนาวยาวๆตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสลากยาวจนถึง โอ้โห น่าจะถึงวันเด็กได้นะฮะทุกคน แต่ปีนี้เอาจริงๆก็ หนาวน้อยนะครับไม่กี่วันเองนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านหนังสือนะครับ แล้วก็มีร้านพวกร้านเครื่องสำอางนะฮะตรงนี้ ตรงนี้เป็นร้านบูชนะฮะขายเครื่องสำอางนะครับก็เป็นร้าน จากประเทศอังกฤษนะครับสำหรับร้านบูชนะฮะข้างหน้าก็มีร้านบานาน่านะครับ ก็พาเพื่อนๆกลับลงมาที่ชั้น M นะฮะ ก็เมื่อกี้พาไปผิดทางนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เราไปขึ้นบันไดเลื่อนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะมันจะมีทางเชื่อมอยู่นะครับ ผมเองก็จำไม่ค่อยได้นะฮะไม่ค่อยได้มาที่นี่เหมือนกันนะครับ น่าจะตรงนี้นี่แหละฮะทุกคน อันนี้เป็นทางเชื่อมนะครับ จำได้แล้วฮะเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอกับลิฟต์แก้วนะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปเลยนะฮะ ก็มีลิฟต์แก้วทั้งหมด4ตัวนะฮะตรงนี้นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปที่ชั้นที่สูงที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้มีแกรนด์เปียโนด้วยนะฮะ นี่นะครับลิฟต์แก้วนะฮะ บรรยากาศก็ตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับทุกคนจริงๆห้างเอ็มคอเทียนี่ก็มีหลายตึกนะฮะ ใหญ่กว่าสยามพารากอนอีกนะฮะผมเองก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้มานะครับ เพราะว่ามันก็มีตึกเล็กตึกน้อยที่อยู่ด้านในนะฮะ แต่ว่าไฮไลท์ของเราก็อยู่ที่ตึกนี้นะครับ รอบที่แล้วก็มาถ่ายนะฮะ รอบนี้ก็มาอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่ชั้นที่สูงที่สุดนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะฮะเพราะว่าของดีของเราอยู่ข้างบนนะฮะ เมื่อเราเห็นต้นไม้นะฮะก็จะเหมือนกับเราเข้าประตูสวรรค์เลยนะครับทำนองนั้นเลยนะฮะเพื่อนๆทุกคน ตรงนี้ก็มีพวกร้านขายรองเท้านะครับแล้วก็มีร้านขาย กระเป๋านะฮะทุกคนกระเป๋าแบรนด์เนมนะฮะของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะครับ พี่ผมเขาจะชินกับที่นี่ดีนะฮะเพราะว่าเขามาประจำนะฮะ เลิกงานเสร็จเขาก็มาเดินเล่นนะฮะแต่ว่าผมไม่ชินนะฮะเพราะว่า ไม่ใช่ถิ่นผมเป็นถิ่นพี่ผมนะฮะ พี่ผมเขาจะเป็นเจ้าถิ่นที่นี่เพราะว่าเขามาเดินเล่นที่นี่ประจำนะครับ ขึ้นมาก็จะเจอกับร้านขายตุ๊กตานะฮะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับนี่นะฮะร้านขายตุ๊กตาด้านในก็มีของเล่นด้วยนะครับ นี่นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านโซนี่นะฮะร้านขายโทรทัศน์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นี่นะครับของเล่นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ มีที่คาดผมด้วยนะฮะทุกคน ก็ซื้อไปสามารถ ไปจัดฉลองเทศกาลปีใหม่ได้นะฮะเขาดาวที่บ้านง่ายๆนะครับ ใกล้จะถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะฮะทุกคน ฝั่งตรงข้ามก็มีร้านทำฟันนะฮะ มีร้านแว่นตาด้วยนะครับ จุดหมายของเราก็จะอยู่ข้างบนนะฮะก็คือไฮไลท์ของเราเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะได้เข้าประตูสวรรค์แล้วนะฮะทุกคน พอเราขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปนะครับอารมณ์ก็จะเป็นแบบเข้าประตูสวรรค์เลยนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าประตูสวรรค์กันนะฮะ โอ้โหมีซุ้มคริสต์มาสนะฮะต้อนรับเราด้วยนะครับ นี่นะทุกคน มีน้ำพุด้วยนะครับสวยๆเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลอดประตูสวรรค์แล้วนะฮะก็เป็นซุ้มคริสต์มาสนะครับ เขาก็มีแผนที่บอกด้วยนะฮะทุกคน เดี๋ยวพาเพื่อนๆถ่ายน้ำพุตรงนี้สักหน่อยนะฮะ เป็นจุดเช็คอินนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ด้วยนะฮะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำนะครับ ซ้ายมือก็มีต้นไม้สวยๆนะครับ มีเหมือนน้ำตกจำลองด้วยนะฮะทุกคน อารมณ์เหมือนอยู่ในสวรรค์เลยเอาจริงๆนะทุกคน แล้วก็เหมือนสวนลอยฟ้านะฮะที่ประเทศสิงคโปร์นะครับถ้าใครเคยไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ก็น่าจะรู้ดีนะฮะกับการมาสวนลอยฟ้าที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ เพราะว่าที่สิงคโปร์เองพื้นที่เขาน้อยนะครับการที่เขาจะทำสวนสาธารณะมันก็จะต้องทำสวนลอยฟ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ขึ้นมาตรงนี้ก็มีร้าน MK Rice นะฮะทุกคน ส่วนมากเราจะคุ้นเคยกับ MK ธรรมดานะครับ MK Go ด้วยนะฮะ MK Go ก็จะอยู่ที่พารากอนนะฮะ แต่ว่า MK Go กับ MK Rice นะฮะก็จะแพงกว่า MK ธรรมดานิดนึงนะครับ พูดถึง MK เอาจริงๆแต่ก่อนบ้านผมกิน MK แทบทุกอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวรอบนี้นะฮะผมจะไม่ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับแต่ว่าผมจะ ขึ้นที่ลาดตรงนี้นะฮะมันเป็นที่ลาดแบบนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีร้านอาหารอยู่รายรอบนะครับ จะพาเพื่อนๆขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดเลยนะฮะ เดินออกกำลังกายสักหน่อยนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านอาหารไทยนะครับกับข้าวกับปลานะฮะ นี่นะครับร้านกับข้าวกับปลานะฮะวันนี้คนมากินข้าวมาใช้บริการเยอะนะครับ เพราะว่าใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะฮะ คนก็มากินข้าวมาใช้บริการกันเยอะนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะ ขวามือก็มีร้านพิซซ่านะครับ ร้านอาหารค่อนข้างคึกคักนะฮะวันนี้ รอบที่แล้วก็ น่าจะดูเงียบๆนะฮะไม่ได้คึกคักแบบนี้นะครับ มีร้านโอ้กระจูด้วยนะฮะทุกคนร้านสเต็กจากจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเชียงใหม่เจ้านะฮะทุกคน ก็เป็นร้านสเต็กเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับร้านโอกระจูนะฮะตอนนี้ก็มี หลายสาขาในกรุงเทพแล้วนะครับ ก็เคยไปกินอยู่นะฮะ เคยไปกินที่เชียงใหม่ด้วยแล้วก็ที่กรุงเทพด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธนะครับ ขวามือนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธนะครับ ซ้ายด้วยนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธนะครับ
啊，
ร้ ตรงนี้ก็รู้สึกจะเป็นร้านอาหารไทยนะครับ นารานะฮะ น่าจะเป็นร้านอาหารไทยนะฮะ แล้วก็ใกล้จะมาถึงจุดสูงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มีร้าน ANK นะครับทุกคน แล้วก็ใกล้มาถึงจุดสูงที่สุดแล้วนะฮะ
ขอเชิญท่านเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูต้นไม้ตรงนี้สักหน่อยนะฮะ และจะพาขึ้นบันไดเลื่อนด้วยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้นมอสนะครับ แล้วก็มีพวกต้นคริสต์มาสนะฮะ ปีที่แล้วที่มาเข้าไปได้นะฮะ แต่ว่าปีนี้เหมือนไม่ให้เข้านะครับ ขวามือก็มีพวกร้านอาหาร ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะ698 บาทนะฮะ หัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงข้างล่างแล้วกันนะฮะตอนนี้เพราะว่าเรามาถึงจุดสูงที่สุดแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นไฮไลท์ของในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงข้างล่างดีกว่านะฮะ พอมองลงไปข้างล่างเจอน้ำพุก็สวยมากๆเลยนะครับทุกคน ฉากก็เป็นพวกต้นไม้นะฮะ และเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออกไปชม สวนลอยฟ้าข้างนอกนิดนึงนะฮะเมื่อลงไปที่ขอเรียกประตูสวรรค์ก็แล้วกันนะครับทุกคน หลังจากที่พาเพื่อนๆชมด้านในเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมด้านนอกบ้างนะฮะ ข้างนอกก็สวยไม่แพ้กับข้างในนะฮะ ข้างนอกก็จะมีพวกร้านอาหารกึ่งผับด้วยนะฮะร้านอาหารที่เปิดกลางคืนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะทุกคน เผื่อเพื่อนๆจะมากินข้าวมาเคาน์ดาวน์ช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะ ที่ร้านอาหาร ข้างนอกแบบนี้นะฮะร้านอาหารกึ่งผับมีดนตรีสดนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะทุกคน ข้างหน้าก็มีร้านกาแฟสตาร์บัคนะฮะ แล้วก็มีลำธารน้ำตกนะฮะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ น้ำตกก็ไหลลงมานะฮะทุกคน ก็เหมือนเดินอยู่ในห้างที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะ แต่นี่ไม่ใช่ประเทศสิงคโปร์นะฮะนี่พร้อมพงษ์นะฮะทุกคน ก็ไม่ต้องเสียเวลาบินไปถึงสิงคโปร์นะฮะทุกคน ข้างหน้าก็เป็นธนาคาร UOB สำนักงานใหญ่นะฮะ แล้วก็มีโรงแรมฮิลตันด้วยนะฮะ โรงแรมฮิลตันก็อยู่ไม่ไกลนะฮะเพิ่งรู้ว่าอยู่แถวนี้นะฮะ โอ้โห เพื่อนๆดูสิ มองลงไปตรงนี้นี่เสียวมากเลยนะฮะ เพราะว่ามันสูงมากนะครับ ข้างล่างก็เป็นสะพานไม้นะฮะ แต่ว่าเป็นสะพานไม้ที่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกร้านอาหารกึ่งผับมากมายนะฮะ สามารถมานั่งได้นะฮะในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับ มานั่งมาเคาน์ดาวน์กันนะฮะ บอกเลยว่าตรงนี้ก็น่าจะเห็นพลุสวยนะฮะ พลุปีใหม่นะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำตกนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงไปถ่ายน้ำตกข้างล่างดีกว่าเนาะ จะได้เห็นชัดๆ นี่นะครับน้ำตกนะฮะ แล้วก็มีรูปปั้นนกกระยางด้วยนะฮะ เอาจริงๆสะพานแบบนี้ถ้าเกิดข้างล่างเป็น แก้วนะฮะแบบนี้นะครับ เอาจริงๆมันก็เสียวนะฮะแต่ว่ามันก็ฝึกความอดทนนะฮะ สำหรับคนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะก็สามารถมาที่นี่ก่อนก็ได้นะฮะเป็นออเดิร์ฟ ก่อนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะ ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ เพราะว่าต่างประเทศก็มีอะไรให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงข้างล่างนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้าง เอ็มคอร์เทียร์ พร้อมพงษ์นะฮะก็สามารถมาได้นะฮะโดยรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีพร้อมพงษ์นะฮะแล้วก็ เอ็มโพเรียล ด้วยนะฮะข้างบนก็มีมุมสวยๆให้ได้ถ่ายรูปนะครับก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ